เดี๋ยวเราจะมาดูพื้นดวงของท่านนี้เป็นกรณีศึกษานะครับ นี่คือพื้นดวงที่มีเกณฑ์จตุสดัยพร้อม จตุสดัยก็คือเวียงวังคังนา ซึ่งจำเป็นที่จะต้องมีดาวอยู่ในเรือนตนุ พันธุ ปัตตนิ แล้วก็กัมมะ คุณผู้ชายท่านเนี้ยมีครบเลยนะ แล้วก็ได้รับอนุญาตเรียบร้อยแล้วจากคุณผู้ชายท่านนี้ให้มาเป็น case study ให้กับทุกคนนะครับ แล้วก็ได้รับรีวิวที่ดีนะครับ ก็น่ารักมากๆเลยสำหรับใครที่อยากจะดูดวงแบบนี้นะฮะก็สามารถติดต่อมาได้นะที่นี้ได้เลยนะครับอ่ะมาดูดวงกันนะ ชายท่านนี้เนี่ยเป็นคณะกรรมการเกี่ยวกับด้านของกีฬา มีความสามารถในเรื่องของการตัดสินในเรื่องของกฎกติกาอะไรต่างๆนะครับในเรื่องของกีฬา เพราะว่าอะไรพระพฤหัสเป็นราชาโชคนะครับไม่ต้องซื้อต้องหาก็มาเองใช่ไหมแต่ว่าทุกอย่างก็ยังต้องมีการฝึกฝนนะ เพียงแต่ว่าอาจจะพัฒนาได้เร็วกว่าหลายๆคน พระพฤหัสเนี่ยไปจุ่มอยู่ตรงตรียางอังคารนะครับ และไปจุ่มอยู่ตรงนวางอังคาร เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณผู้ชายท่านนี้จึงมีความรู้อย่างมากในเรื่องของพระอังคารทั้งหมด จริงๆไม่ต้องจำกัดไว้ที่เรื่องของกีฬาก็ได้ อาจจะเป็นเรื่องของนายช่าง ช่างกล้อง ช่างซ่อม ทหารตำรวจ หรืออะไรก็แล้วแต่ที่อาจจะต้องใช้เรื่องของอุปกรณ์ในการทำงาน หรือคอมพิวเตอร์ แต่ว่าคุณผู้ชายท่านเนี่ยเลือกที่จะไปทางด้านของกีฬา เขาจึงมีความรู้อย่างมากในเรื่องของทฤษฎีการกีฬาทั้งหมด จบทางด้านนี้มาโดยตรงทำราชการได้รับเลือกให้ไปเป็นการตัดสินในการแบบแข่งขันต่างๆ ก็คือน่าจะไม่ธรรมดาเลยทีเดียว ตอนที่ดูดวงเนี่ยเขาบอกว่าอยู่ในระดับสูงเลยนะครับ แต่ก็ไม่ได้ระบุนะ ไม่ขอระบุว่าเป็นใครท่านไหนนะด้วยคุณสมบัตินี้นะครับ ไม่ใช่ว่าเขาจะทำก็ทำได้นะ ราหูทับลัคนาเขาจะต้องมีความมุ่งมั่นใจเด็ด แล้วก็ค่อนข้างที่จะมีความดุดันและจริงจังในการทำงานอย่างมากประกอบไปด้วยกับเรื่องของความรักดวงชะตานี้นะณปัจจุบันเนี่ยความรักยังไม่สมบูรณ์ แต่ว่าถ้าเกิดได้เวียงวังคังนาครบแล้วเนี่ยจตุสดายคือยังไงก็ต้องสมบูรณ์ในวันหนึ่งแน่นอนนะเพียงแต่ว่าเขาอาจจะต้องไปปรับปรุงในเรื่องของการใช้ชีวิตนิดนึงคือมฤตยูเป็นพักองศาต้องค่อยๆปรับไป เพราะว่ามฤตยูคือการเปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้นจึงต้องใช้เวลานิดนึงมฤตยูไปจุ่มอยู่ตรงตียางที่เป็นพระศุกร์นะครับเพราะฉะนั้นเขาต้องรู้จักในเรื่องของการทำอะไรชิลๆบ้างปล่อยวางบ้าง แล้วมฤตยูไปจุ่มอยู่ตรงนวางพุธเพราะฉะนั้นเขาต้องเปิดใจในการพูดคุยอะไรที่มันสนุกสนุกตลกตลกบ้างนะครับพูดเรื่องไร้สาระบ้างอะไรประมาณนี้เขาถึงจะมีความรักที่ดีได้ ไม่อย่างนั้นเนี่ยแย่เลยถ้าสมมติว่าเขายังคงเป็นแบบเดิมเขายังตึงเหมือนเดิมอะไรแบบเนี้ยมันก็จะไม่เป็นผลดีกับเขาในเรื่องของความรัก เพราะฉะนั้นในพื้นดวงชะตาวาสนาสามารถมีครอบครัวแต่งงานได้ แต่ว่าข้อเสียของเขาก็ยังต้องค่อยๆปรับไป ไม่ใช่ว่าทุกคนก็จะแบบว่าเป็นไปได้ตามดวงชะตาทั้งหมด ทุกคนเนี่ยมีดวงชะตาไว้เป็นแผนที่เท่านั้นไม่ได้เป็นหุ่นเชิดเนาะนี่แหละครับคือดวงชะตาของกรรมการตัดสินงานกีฬาท่านหนึ่งก็แล้วกัน